แจ้งข่าวดีเปิดยืนยันตัวตนวันเสาร์อาทิตย์แล้วสำหรับบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามธนาคารนี้เท่านั้น สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่สิบมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาแจ้งเตือนข่าวสารดีๆให้กับพี่ป้านาทุกคนนะคะที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วยังไม่ไปยืนยันตัวตนหรือธนาคารนั้นนัดแนะเวลาให้ไปยืนยันตัวตนที่ไหนบ้างนะคะคอมเมนต์รายงานตัวกันได้เลยนะแต่ก่อนไปรับชมนะคะว่าสามธนาคารนี้จะเป็นธนาคารไหนบ้างบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไว้ให้บุ๋มด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ขอบคุณข้อมูลค่ะจากกระทรวงการคลังนะคะเขาก็ได้มีการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะเปิดยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ได้ที่สามธนาคารรัฐในห้างสรรพสินค้านะคะคือเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้นะคะมีนาคมหกหกเป็นต้นไปค่ะทางด้านนายพรชัยธีระเวชนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะก็ได้เปิดเผยถึงโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปีหกห้าค่ะมีบางรายนะที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จเนื่องจากการตรวจสอบสถานะบัตรประจำตัวประชาชนไม่ผ่านซึ่งในกรณีนี้ก็ขอให้ผู้ที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนั้นตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลได้ณที่ว่าการอำเภอนะคะสำนักงานเขตทุกจังหวัดเลยนะคะรวมไปถึงเขตกรุงเทพมหานครด้วยและหากตรวจสอบบัตรประชาชนแล้วนะคะก็สามารถไปแก้ไขข้อมูลนะคะยืนยันตัวตนอีกรอบหนึ่งนะคะนอกจากนี้นะคะในการยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สำเร็จอาจเกิดจากกรณีที่เทียบใบหน้าไม่ผ่านนะคะใครเทียบไม่ผ่านหรือว่าถ่ายรูปไม่ผ่านบ้างนะคะก็คอมเมนต์มารายงานตัวกันได้เลยค่ะซึ่งผู้ที่ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะคะกรณีเปรียบเทียบใบหน้าไม่ผ่านขอให้ติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยเพื่อดำเนินการยืนยันตัวตนตามขั้นตอนของธนาคารกรุงไทยต่อไปนั่นเองนะคะซึ่งการยืนยันตัวตนของผู้ที่ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าการขออุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัติผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนนั้นก็เป็นไปตามวันเวลาและเวลาทำการของแต่ละหน่วยงานนะคะโดยการให้บริการในแต่ละช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ให้สาขาของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสที่มีสาขาในห้างสรรพสินค้าที่ยังไม่ให้บริการยืนยันตัวตนนะคะและมีการยื่นอุทธรณ์ผลการพิจารณาคุณสมบัตินะคะพิจารณาเปิดให้ บริการเพิ่มเติมเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนนั่นเองนะคะสำหรับประชาชนที่ต้องการยืนยันตัวตนในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปี หกห้า นะคะ สามารถใช้บริการได้ที่ธนาคารธกสออมสินและธนาคารกรุงไทยนะคะ ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ เฉพาะสาขาในห้างสรรพสินค้าเท่านั้นนะคะ ซึ่งเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม หกหก เป็นต้นไปนั่นเองค่ะ เพื่อให้การยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นเป็นไปอย่างสะดวกและก็รวดเร็วขอความกรุณาให้ผู้ลงทะเบียนโปรดตรวจสอบคุณสมบัติของท่านก่อนการยืนยันตัวตนได้นะคะ ด้วยตนเองที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ ก็สามารถติดต่อที่สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร หรือสำนักงานเมืองพัทยาเพื่อลดความแออัดที่ธนาคารได้เลยนั่นเองนะ เพื่อที่จะให้เขานั้นเช็คตรวจสอบคุณสมบัติว่าผ่านหรือไม่ผ่านนั่นเองค่ะ ก่อนเดินทางไปยืนยันตัวตนกับธนาคารนะคะ เพราะว่าที่ธนาคารนั้นก็จะมีพี่ป้าน้าหลายๆคนนะคะ ที่ไปรอการยืนยันตัวตนเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อวานแม่ก็โทรมานะว่ายืนยันตัวตนที่สาขานากระแซงไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นสาขาเล็กๆ เขาให้ไปยืนยันตัวตนที่สาขาที่ในเมืองเดชอุดมนะคะ เพราะว่ามันเป็นสาขาที่ใหญ่แล้วก็รองรับคนได้มากที่สุดนั่นเองนะคะ แล้วก็บอกให้แม่ไปวันเสาร์นะคะ แล้วก็ไปในส่วนของในห้างเนาะ มันจะได้แบบว่ามีที่นั่งรออะไรอย่างนี้ เรียกกดบัตรคิวเสร็จปุ๊บก็ไปนั่งรอในห้างอะไรอย่างนี้ มันก็สามารถเออรองรับได้นั่นเองนะ ไปเดินช้อปปิ้งรอ <laughs> นะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใด สามารถคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ